ขีดขีดขีด Welcome สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Elite วันนี้เราจะพาไปพบกับอีกหนึ่งสุดยอดยานเกราะที่กำลังเป็นที่จับตามองของวงการรถถังทั่วโลก รถถังรุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกพัฒนาขึ้นในปี สองพันยี่สิบหก กับชื่อที่ฟังดูดุดันและทรงพลังอย่าง Black Widow หรือ แม่ม่ายดำ รถถังที่ถูกออกแบบมาให้สามารถรบในทุกสภาพแวดล้อม และเป็นหนึ่งในรถถังที่หลายประเทศกำลังให้ความสนใจในการนำไปใช้งานจริง Black Widow สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นแค่ชื่อที่ดูเท่แต่ยังสะท้อนถึงสมรรถนะอันร้ายกาจ เหมือนกับแมงมุมแม่ม่ายดำที่มีพิษร้ายแรง และเคลื่อนไหวเงียบเชียบแต่แม่นยำ รถถังคันนี้ถูกพัฒนาขึ้นจากพื้นฐานของเทคโนโลยีล่าสุด ทั้งในด้านการป้องกันการรุกและความสามารถในการเอาตัวรอดในสมรภูมิที่รุนแรงที่สุด เริ่มจากตัวโครงสร้างภายนอกตัวถังของ Black Widow สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยใช้วัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาผสมเกราะเหล็กกล้าชนิดพิเศษทำให้สามารถทนต่อการโจมตีจากกระสุนเจาะเกราะและระเบิดแรงสูงได้อย่างดีเยี่ยม แม้ว่าจะดูคล่องแคล่วและเบากว่ารถถังทั่วไป แต่ด้านความปลอดภัยยังคงอยู่ในระดับสูงสุด ตัวรถยังถูกติดตั้งแผงเกราะเสริมแบบ เอรา Explosive Reactive Armor รอบคันเพิ่มชั้นการป้องกันอีกหนึ่งระดับ ด้านอาวุธ Black Widow มาพร้อมกับปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร รุ่นใหม่ล่าสุดที่สามารถยิงกระสุนพลังสูงได้ไกลกว่า สี่ กิโลเมตร พร้อมระบบป้อนกระสุนอัตโนมัติที่สามารถยิงได้เร็วถึง สิบ นัดต่อนาที และไม่ใช่แค่ยิงได้แรงแต่ยังแม่นยำสุดๆ ด้วยระบบเลเซอร์ล็อกเป้าอัจฉริยะที่สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายเคลื่อนไหวได้แบบเรียลไทม์ นอกจากนี้ Black Widow ยังมาพร้อมกับป้อมปืนกลควบคุมระยะไกลขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร ที่ติดตั้งอยู่ด้านบนของตัวรถซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการป้องกันตัวเองจากการโจมตีของทหารราบหรือโดรนในระยะไกล และยังมีระบบยิงระเบิดควันเพื่อพรางตัวจากระบบตรวจจับของศัตรูอีกด้วย ระบบตรวจจับของรถถังคันนี้ก็ไม่น้อยหน้า มีการติดตั้งเรดาร์ สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมกล้องอินฟราเรดและกล้องภาพความร้อนที่สามารถใช้งานได้ทั้งกลางวันและกลางคืน นักขับสามารถเห็นเป้าหมายได้อย่างชัดเจนแม้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ทัศนวิสัยต่ำ ในเรื่องของความคล่องตัว Black Widow ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบรุ่นใหม่ ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้าทำให้สามารถเร่งความเร็วได้สูงสุดถึง เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนเรียบและประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนพื้นที่ขรุขระ อีกทั้งยังสามารถวิ่งในน้ำลึกระดับ หนึ่งจุดสอง เมตรได้โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริม เรียกได้ว่าไปได้ทุกที่ไม่มีใครหยุดอยู่ ระบบช่วงล่างแบบไฮโดรพอนีแมติกช่วยให้ Black Widow ปรับระดับความสูงของตัวรถได้ตามสภาพพื้นผิว ช่วยเพิ่มความมั่นคงเวลายิง และยังช่วยให้สามารถลอบซุ่มโจมตีได้ดีขึ้น จุดนี้ถือเป็นข้อได้เปรียบของ Black Widow ที่เหนือกว่ารถถังรุ่นอื่นๆ ในระดับเดียวกัน สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือระบบ เอ ไอ อัจฉริยะที่ฝังอยู่ภายในตัวรถซึ่งสามารถช่วยประมวลผลข้อมูลในสนามรบแบบเรียลไทม์ ทั้งข้อมูลจากโดรนระบบ ยู เอ วี ภายนอก และข้อมูลจากศูนย์บัญชาการช่วยให้ผู้บังคับการสามารถตัดสินใจได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว ภายในห้องบังคับการถูกออกแบบใหม่หมด ใช้หน้าจอดิจิทัลเต็มรูปแบบควบคุมผ่านจอยสติ๊กและหน้าจอสัมผัสทั้งหมด ทำให้สามารถสั่งการได้ง่ายและสะดวก ปุ่มควบคุมทุกอย่างถูกจัดวางอย่างเป็นระบบ รองรับการปฏิบัติการของลูกเรือ สาม คนได้แก่ผู้ขับผู้บังคับการและพลยิงโดยทุกคนมีหน้าจอแยกของตัวเอง แม้ว่าจะมีความสามารถที่สูงขนาดนี้ แต่ Black Widow ยังถูกออกแบบให้สามารถผลิตได้ในราคาที่แข่งขันได้ ด้วยการใช้วัสดุและเทคโนโลยีที่สามารถปรับเปลี่ยนตามความต้องการของแต่ละประเทศ นอกจากนี้ยังมีชุดโมดูลเสริมที่สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ เช่นระบบต่อต้านโดรน ระบบต่อต้านจรวดนำวิถี หรือแม้แต่ระบบควบคุมไร้คนขับที่สามารถแปลงเป็นรถถังไร้คนขับได้เต็มรูปแบบ ในด้านความปลอดภัยสำหรับลูกเรือ ตัวรถมาพร้อมกับระบบป้องกัน ซี บี อาร์ เอ็น ซึ่งสามารถป้องกันสารเคมีชีวภาพและนิวเคลียร์ได้อย่างครบถ้วนเหมาะสำหรับการรบในสถานการณ์ฉุกเฉินหรือสงครามสมัยใหม่ที่ไม่แน่นอน สรุปแล้ว Black Widow สองพันยี่สิบหก คือรถถังที่รวมเอาความแข็งแกร่ง ความเร็วเทคโนโลยีและความอัจฉริยะไว้ในคันเดียวเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการใช้งานทั้งในสงครามภาคพื้นดิน และการป้องกันชายแดนของประเทศยุคใหม่ รถถังคันนี้ไม่ใช่แค่การพัฒนาเพิ่มเติมจากรุ่นเดิม แต่เป็นการสร้างนิยามใหม่ของคำว่า รถถังยุคหน้า อย่างแท้จริง และนี่คือทั้งหมดเกี่ยวกับ Black Widow รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก หากคุณชื่นชอบวิดีโอแนวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Auto Elite ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตเกี่ยวกับรถถังและยานเกราะสุดล้ำจากทั่วโลก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ ขีดขีดขีด